السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فقد قال الله تعالى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลลาห์เราก็มาพบกันตามปกตินะครับ แต่อยู่คนละที่กัน นะอยู่แก่นู้มึงอยู่แก่นี้มึงเขาเรียกว่าคือเรียนตามอัธยาศัย คือท่านเรียนแก่ไหนก็ให้อยู่แก่นั้น เมื่อที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวนั่นแหละ สุจาทั้งหลายนั้นจงเรียน แม้ว่าสุจาจะอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ เมื่อที่อัลลอฮ์เมื่อที่ท่านนบีบอกอิตตะกิลลาฮะไฮซุมากุนตะ วะตะบิซัยยิอะตะฮะซะนะตะตัมฮุคาวะคอลิกินนาซะบิคุลุกินฮะซัน สุจาจงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ไหนก็ตามที่สุจานั้นอยู่ นั้นแสดงว่าเราจะต้องเรียนรู้ตรงนั้นเลย นะเราอยู่กันไหนก็แล้วแต่เราอยู่ในกุโบเราก็จะกลัวอัลลอฮ์ตะอาลา นะเราอยู่ที่บ้านก็เรากลัวอัลลอฮ์ตะอาลาเราอยู่ที่ลาดก็เรากลัวอัลลอฮ์ตะอาลา ทีนี้ว่าคอลิกินนาซะบิฮุลุกินฮัซัน นะและสุจาจงอะไรคบค้าสมาคมกับบรรดามนุษย์ทั้งหลายนั้นโดยกิริยามารยาทที่ดี นะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องอยู่กัน นะในสังคมของพวกเราทั้งหลายนี้ ในวันนี้คือมาถึงข้อชวนมาเฝ้ากูโบนะที่บ้านกลาง ที่บ้านไร่อะไรก็เรียก นะบ้านไร่อะไรล่ะ ไม่รู้นะ อันนี้คือไม่รู้นะไม่ทันทีเดียวอารมัตินี่ Dan kata Sahibun Nuzhatul Majalis และได้ทรงกล่าวคือมาถึงซอฮิบุนมาจาลิสคือผู้เป็นเจ้าของกิตาบนุซฮะตุลมาจาลิสนะไปเลยนะ ไปเลยกิตาบนุซฮะตุลมาจาลิสนี่ก็บอก เกี่ยวกับเรื่องอะไรล่ะ Bahawasa Nuh alaihi salam แต่จริงนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามนั้น tatkala tetap pada bumi เวลาแกคือมาถึงเรือนั้นไปจอดอยู่บนภูเขายูดีตรงนั้นเลย นะบนภูเขายูดีนี่นบีนูฮ์ได้นะอยู่บนเรือนั้นประมาณกี่เดือนใครรู้มั้งอ่ะ ไม่รู้เรามาไม่เรียนรู้ทีเดียวนะ ทีนี้อยู่ตั้งแต่เดือน นะเดือนไรล่ะ นะ6 เดือนเต็มๆนับกลับไปนะนับกลับไปในกี่เดือนเดือนมุฮัรรอม นะซุลกิอดะห์ ตั้งแต่เดือนราญับ นะราญับ ตั้งแต่เดือนนั้นแหละอัลเลาะห์ตะอาลาให้นบีนูฮ์ขึ้นเรือ แต่ขึ้นเรืออยู่ในตรงนั้นนั้น ก็มีเหตุการณ์มากมายด้วยกันที่เกิดขึ้นกับนบีนูฮ์และก็พรรคพวก และทีนี้พอเวลานบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามเอาเรือไปจอดอยู่ที่ภูเขายูดี ตรงนั้นก็คือที่ประเทศอิรักนะครับในประเทศอิรักไปเลยนะที่จอดเรือทุกวันนี้สากของเรือนี่ยังมีเลย นะก็ทำอะไรล่ะไว้เล่ไปพิพิธภัณฑ์ นะทีนี้สุเราในที่ว่าเขาแก่มนุษย์ปนี้200 ปี300 ปีคือมาถึงว่าเก็บไว้เพื่อต้องการที่จะให้ลูกหลานได้ชมได้เลยว่าโอ้สุเราของฉันนี่โอ้นานจนถึง200 ปีแล้ว นะแค่นี้ก็ไม่รู้แล้วแค่อื่นด้วยไม่ใช่แค่นี้ Tetap pada bumi คือหมายถึงว่าจอดอยู่บนแผ่นดิน pada hari Asura คือไปจอดอยู่นั้นตรงกับวันอาสุรอคือวันที่10ก็เดือนมุฮัรรอมนะนี่แหละที่ไปที่มาก็มัน นะเดือนนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามที่ไปจอดอยู่ที่วันอาสุรอนะคือวันอาสุรอคือวันที่10ก็เดือนมุฮัรรอม นะที่ปีใดก็ไม่รู้เลยใช่ไหมปีไหนก็ไม่รู้ นะก่อนจากเพื่อได้ ก่อนที่ นะพอโซ่ก่อนจากนั้นเลย Dan berkata ia นะและก็แกก็ได้ว่า himpunkan olehmu barang yang ada serta kamu. Nabi Nuh alaihi salam bahawa suca ทั้งหลายจงเก็บมา จงรวบรวมมานะสิ่งที่มีอยู่แก่สุจาทั้งหลายนั้น daripada yang lebih bekalan kamu จากบรรดาสัมภาระที่ว่าเหลือจากสุจาทั้งหลายนั้นที่กินมากี่เดือนละ6 เดือนเต็มๆทีนี้เหลืออะไรนะคือมาถึงว่านะให้พอสุเก็บมาเก็บมา Maka ini mendatangkan dengan kacang นะ บากาโล เดี๋ยวนี้คือมาถึงบางคนก็พาอะไรละพา kacang บากาโลมานะทั่วอะไรละอารมาไม่รู้แล้ว นะคือหมายถึงว่าเป็นทั่วที่ว่าเขาทำอะไรละ เป็นทั่วเล็กๆต้นไม้ที่เล็กๆที่เขาทำ นะแกงเลียงอันนั้นก็เรียกอะไรkacang บากาโลนะทำแกงเลียงอะไรแบบนั้นเลย Dan ini dengan adas แล้วก็คือหมายถึงว่าทำ นะเอามาจากอาดัสอาดัสก็มาถึงกระจังเหมือนกันนะทั่วประเภททั่วเหมือนกัน ทั่วอาดัสก็เรียก Dan ini zarrah แล้วก็มาถึงแล้วก็มาถึงjagung ซุรรอนะซุรรอคือมาถึงว่าไม่ใช่zarrahซุรตุน คือมาถึงว่าคงนะคงนะ Dan ini dengan syair แล้วก็หนึ่งก็คือ syair คือข้าวบาลีนะข้าวบาลี Dan ini dengan khintah แล้วก็นี่ก็คือนะกระดุมนะข้าวสาลี Maka sabdanya ini Nabi Nuh ก็ทรงตรัสตอบว่า Masukkan oleh kamu akan dia sekalian พวกสู้ต่างแลนะเอาบรรดาทั่วทั้งหมดที่ห้าอย่างกันเดียว นะทั่วได้ละบะนะ บากอละ นะอาดัส ดารอนะซุรอ แล้วก็ซาเอดแล้วก็ขินโตทั้งหมดนั่นข้าวกันกวนข้าวกัน นะกวนข้าวเป็นแร่กินข้าวบูโบทุกวันนี้เลยนะกวนบอบอกกันกวนบอบอกกัน นะ Maka desanya telah disenangkan kamu dengan selamat. แต่จริงเขาได้ให้สุจานั้นคือหมายถึงว่ามีความอะไรมีความสบายอกสบายใจ โดยการที่ว่าได้ปลอดภัยจากการน้ำท่วมแต่คนอื่นนั้นท่วมเม็ดนะท่วมเม็ดตกลงว่าพวกนี้ไม่ท่วมนั่นก็อัลเลาะห์ตะอาลาให้ความปลอดภัยแต่นั้น ซาลามุนอาลานูฮินนั่นคือ นะ Maka daripada itulah ก็จากไอ้นั่นแหละ telah mengambil segala muslimun ทีนี้บรรดามุสลิมุนทั้งหลายนั้นจากเหตุการณ์ของนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามนี่บรรดามุสลิมุนก็ทำอะไรล่ะ akan makanan Asura เขาก็เลยทำอาหารอาสุรอขึ้นมาตั้งแต่นั้นแหละตั้งแต่สมัยนบีนูฮ์นี่คือเป็นสุนนะห์ของนบี นะสุนนะห์ของนบีนูฮ์ดูทีนี้เราก็จะเดินตามมาทีนี้เป็นสุนนะห์ของบรรดารอซูลตั้งแต่ตัวอาดัมมาจนถึงพวกเราทั้งหลายนี่คือเราก็ปฏิบัติได้ฮารุย นะ hukum bahwa harus lah ปฏิบัติตามได้นะสุนนะห์ของนบีอะไรล่ะนบีสุไลมานมีเมียกี่คน เล่าแล้วนบีสุไลมานมีเมียกี่คน เล่าแล้วนะนบีสุไลมานมีเมีย100คน นะ100คนนะไม่ใช่ฮีดัน นะ100คนนะสุนนะห์ของนบีสุไลมานทำได้ไหมล่ะ100คน ทำไม่รอด อินตะฮะหมด Kata Syekh Ajhuri ทีนี้ท่านเชคอัจฮูรีได้ทรงกล่าวว่า Dan aku lihat bagi orang lain และฉันก็ได้เห็นคนอื่นแล้วนัสโยคือหลักฐาน นะคือเอาหลักฐานอื่นเลย นะจากนัสอื่นเลย Bahawasa Nuh tatkala turun daripada safinah นะแท้จริงนบีนูฮ์เวลาแกลงมาจากซาฟีนะห์คือลงมาจากเรือ นะเรือของนบีนูฮ์นั่นdan tatkala sertanya และก็orang sertanya และก็คนที่ว่าอยู่พร้อมกับนบีนูฮ์ mengadu kepadanya ก็มาถึงฟ้องร้อง นะกับนบีนูฮ์เลย dengan lapar ว่ามีความหิวโหย นะจะกินแล้วเลยนะก็มาถึงมีความหิวโหยตามปัญหาละนูฮ์ Telah habis segala bekalan mereka itu คือมาถึงอาหารการกินทั้งหมดนั่นคือมาถึงหมดแล้ว นะคืออาหารการกินทั้งหมดกับเม็ดแล้วที่ว่าเตรียมมานั้นกินมาถึง6 เดือนเต็มๆตั้งแต่เดือนรอญับจนถึงเดือนมุฮัรรอมไม่ใช่ฮิต นะ6 เดือนเต็มๆ Maka menyuruh akan mereka itu ทีนี้เขาเหล่านั้นนะเขาก็มาถึงนบีนูฮ์เนี่ยก็ได้ใช้เขาเหล่านั้น bahasa mendatang dengan barang yang lebih daripada bekalan mereka itu คือให้พวกเขานั้นเอาส่วนที่เหลือ จากนาเสบียงที่เขาเหล่านั้นเตรียมมานั้นที่เหลือนั้นเอามา Maka mendatang ini บางคนก็พาอันนี้มา dengan segenggam gandum โดยการที่ว่าเอา gandum มานะเอาข้าวนะข้าวสาลีมาหนึ่งกำในฮิตเดียวดอก นะหนึ่งกำดอก Dan ini dengan kacang adas แล้วก็ นะ kacang adas อีกนะหนึ่งกำ Dan ini dengan kacang pul แล้วก็มาถึงว่าตัวปูนก็หนึ่งกำ นะถั่วนะจะปถั่วไปเละ Dan ini dengan satu setapak dengan kacang hamas แล้วก็นี่อันนี้ด้วย นะหนึ่งกำจากถั่วฮามัส นะ hingga sampai 7 bijian bijian jenisnya จนกระทั่งว่านะชนิดของเมล็ดพืชทั้งหมดนั้นจนถึง70ชนิดนี่คือการทำอะไรทำบูโบทำปนี้เลยของเรานี่ทำฮิตเดียวเด้อใส่นู่นใส่นี่แต่ไม่ได้70ทีทำเดียวสุนนะของนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม นะคือมาถึง70ชนิดนะทำให้ครบเนาะ นะตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรก็ใส่ไปให้หมดแต่กินร้อยไม่ใช่อะไรนะ Dan adalah ia pada hari Asura คือมาถึงวันนั้นเป็นวันอาซูเราะเป็นวันที่นะวันที่10ของเดือนอาซูเราะ Maka mengucap Nabi Nuh dengan Bismillah. ทีนี้นบีนูฮ์ก็ได้กล่าวด้วยบิสมิลลาห์ด้วยชื่อของอัลลอฮ์ตะอาลา นะบิสมิลลาห์ Dan masukkan dia makan sekaliannya เลยพวกเขาเหล่านั้นก็มากิน นะคือมาถึงทั้งหมดนั้น70ชนิดมากินกันพวกเขาเหล่านั้นกี่คนเหล่านั้นประมาณ80กว่าคน นะเพราะฉะนั้น80กว่าคนกินอิ่มหมด Dan kenyang mereka itu และเขาเหล่านั้นก็กินอิ่มหมด dengan barakat Sayyidina Nuh โดยบารักาตของ Sayyidina Nuh นี่แหละที่เราทำบูโบนี่โดยความบารักาตของนบีนูฮ์ด้วย นะไม่ใช่อะไรทีนี้เราไม่ทำกับใครไม่ทำก็แล้วไปเลยแต่คนที่ไม่ทำใช่ไหมแล้วแต่คนที่ไม่ทำก็แล้วไป Firman Allah Ta'ala, Allah Ta'ala ได้ทรงกล่าวว่า قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم. Dikatakan hei Nuh, ini kau ได้กล่าวว่าโอ้ Nuh นะ turunlah oleh kamu daripada dengan sejahtera เจ้านั้นจงลงไปด้วยความปลอดภัยลงไปเลย daripada kami จากเรานี่คือจากอัลลอฮฺตะอาลา dan barakat atasmu และก็บารักาตอันนี้แหละบารักาตอย่างที่พวกเราทั้งหลายที่ทำนั้นทำบูโบกันทุกปีนะเดี๋ยวว่าบูโบนู่นบูโบนี่ก็หมายถึงว่ามีโครงการของอบตมั่งไม่อบตมั่งนะของเทศบาลมั่งเทศบาลมั่งคือทำกันแหละนะอะไรละพอต้องการที่อะไรจะรงละรง นะของเก่าๆต้องใช้แต่นบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามดู dan atas umat yang sertamu และก็หมายถึงว่าumat-umat นะ อุมัมคือมาถึงบรรดานะอุมัตที่พร้อมกับสุเจ้าและอุมัตของเรา นะสู้ก็กันบริการตัวเขาแล้วก็มีความดีอกดีใจนี่คือที่ไปที่มาของการกวนบัวบก นะพี่น้องทีนี้เราบอกว่าเอ๊ะมันไม่มีแค่ไหนอันนั้นไม่อ่านหนังสือ เราไม่อ่านหนังสือมาเลยมั่งเลยหนังสืออะไรยำอุนปาวะเอตนะที่132พี่น้อง32นะประกาศให้รู้ไปแล้วนี่
น่าจะได้นะ
เอาไปความมั่งตา
ไม่เพื่อไปเจอ
นี่แหละ
ของเรามี
Dan adalah demikian itu และก็มาถึงที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนั้น pertama-tama makanan yang dimasukkan di atas muka bumi และก็ประการอาหารกับประการแรกอาหารชนิดแรก ที่เขาได้ปรุงขึ้นมา กินเป็นอาหารบนหน้าแผ่นดินนะคือข้าวนี่แหละข้าวอาซูรอนี่แหละ นะข้าวอาซูรอนี่kemudian daripada tufan หลังจากที่ว่าเป็น น้ำท่วมโลกนะนะตูฟาน Maka mengambil segala manusia akan dia sunat pada hari Ashura. เดี๋ยวนี้บรรดามนุษย์ทั้งหลายนั้นเห็นว่าเป็นอันนี้เป็นสุนัต คือใครทำได้บุญใครไม่ทำก็แล้วไปนั่นใครไม่ทำก็ไม่ได้บุญเลยตกลงการที่ทำตรงนี้สุนัต ไม่ใช่บิดานะไม่ใช่บิดา
นั่น
นะสุนัต
อย่าไปอ่านนะ
ไม่ใช่บิดา นะ Dan adalah padanya itu pahalanya amat besar และก็มาถึงว่าการที่ทำพนันนั้น นะเป็นผลบุญที่ใหญ่โตอย่าง amat besar bagi orang yang mengerjakan kepada ผู้ที่ทำyang demikian itu ที่ทำกับสิ่งดังกล่าวนั้นนะทำบูโบไหมพี่น้องทำนะนี่คือมาถึงเดือนต่อไปเดือนไรละเดือนอาซูรอ นะเดือนอาซูรอนะเดือนอาซูรอคือเดือนแรกเดือนมุฮัรรอมวันอาซูรอคือวันที่10แล้วก็ทำกันเลย Dan memberi makan segala fuqara และก็มาถึงเอาอาหารการกินไปแจกกับบรรดาคนยากคนจนมุกรอมัตตัวนี้นะเมียก็หามาจ้าง ถึงฟ้าแต่กูโบนั่นแหละวันต่างวัน นะปีต่างปีนะไม่ก็มาถึงแจกไปให้กับคนประเทศแบบนั้นเลยนะวันมาซากินแล้วก็แจกให้กับบรรดาคนยากคนจน นะโกรธแล้ว Maka dinamakan bubur ก็เรียกว่านั่นคือบูโบ นะบูโบคือข้าวเปียก นะบูโบนั่นก็เรียกว่าข้าวเปียกเลยบูโบนั่น นะข้าวเปียกอาซูโรก็เรียกนะบูโบทีนี้ใครไม่ทำนะใครไม่ทำนบีนูฮ์ทำ นะนบีนูฮ์นุทำทีนี้นบีนูฮ์นะเป็นนบีที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรับรองนะคนหนึ่งว่าแกนะเป็นรอซูลว่าแกนะเป็นผู้ที่นำนะโองการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาทำให้เราเห็น ให้เราดูเรื่องตรงนั้น Dan jika bid'ah sekalipun นะแม้ว่าการกระทำอันนั้นจะเป็นบิดอะห์สักทีก็ตาม นะเป็นบิดอะห์สักทีก็ตามบิดอะห์ฮะซะนะห์ถือว่าเป็นบิดอะห์ที่ดี นะบิดอะห์ที่ดีนะดีไหมล่ะนะกูถึงนบีไม่ทำบรรลุไม่ทำไม่ว่านบีไม่ทำซอฮาบะห์ไม่ทำอิหม่ามตังซีไม่ทำแต่เรามาทำนะเพราะนั้นเลยบิดอะห์ว่าบิดอะห์ฮะซะนะห์บิดอะห์ที่ดี Dengan qasad itu โดยการที่เขาเนียดปนั้นเลยนี่คือตรงนั้นตรงรู้ว่านี่คือการที่เราทำอาสุรอนี้สุนัต นะสุนัตอะไรเป็นบิดอะห์เป็นบิดอะห์ได้บิดอะห์ฮะซะนะห์โดยการที่เรากอซอดปนั้น Dan bangsakan bagi Ibnu Hajar นะและเขาก็ได้พูดในด้านของฐานอิบนุฮะญัรอิบนุฮะญัรอะไรนี่มีสองคนอิบนุฮะญัรคืออิบนุฮะญัรอิสกอลานีคนหนึ่งและอิบนุฮะญัรไฮตามีคนหนึ่งนะสองอิบนุฮะญัรทีนี้แต่ว่าไฮตามีนั้นผู้ที่เจริญโดยตามใครล่ะผู้ที่เจริญโดยตามอิหม่ามชาฟีอีนั่นก็เรียกว่าอิบนุฮะญัรไฮตามี นะทีนี้ก็ต้อง อิบนุฮะญัรอัลอิสกอลานีนั่นคือเป็นผู้ที่รายงานหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นคืออิบนุฮะญัรอิสกอลานี Pada segala biji-bijian ke benda เมล็ดพันธุ์ทั้งหมด นบียัน yang bukan pada hari Asura ที่ไม่ใช่เป็นวันอาซูรอ นะ yang bukan pada hari Asura dengan katanya โดยการที่บอกว่า wa yaumu Asura sab'u tahrisun bar'un wa zar'un summa mas adas wa hamsun wa lubiya wal fun wa hadza huwa sahih wal manqul เจ็ดเนาะ Pada hari Asura akan tujuh perkara คือในวันอาซูรอนั้นเขาเอา นะอะไรล่ะก็เอา ชนิดเจ็ดชนิดนะจากทั่วทั้งหมดนั่น นะคือเจ็ดประการเจ็ดทั่วด้วยกัน Satu gandum ก็คือหนึ่งข้าว นะข้าวกันดุมนะข้าวได้ก็เรียกข้าวสาลี Dan beras และก็ข้าวธรรมดา kemudian kacang mas แล้วก็มาถึง ถั่วมัสนะถั่วอาดัสแล้วก็ถั่ว kacang hamas และ kacang lubia และ kacang pun ทั้งหมดนั้นเป็น kacang เพเล่ Inilah yang kon yang sahih นี่แหละที่โกนที่ sahih ชัดเจน นะคือหมายถึงเป็นการที่อะไรไม่ใช่ตั้มลอยๆไม่ใช่ <laughs> คือทั่วที่ว่านบีนูฮ์เอามานั่นคือหมายถึงเอามาจากทั่วนี้แหละ ตกลงวันนี้คือเราทำดีไหมล่ะ ดีไม่ดีก็ไม่รู้เลยนะดีไม่ดี เราทำเพื่ออะไรต้องการที่จะนะสร้างโตนะเรื่องของนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามเขาได้ประกาศเผยแผ่ศาสนาจึงเป็นจะต้องอะไรล่ะขึ้นเรือด้วยการที่พวกเขาเหล่านั้นทำกับนบีนูฮ์อย่างแรง นะปนูปนีปนันตกลงว่าแกก็จำเป็นจะต้องขึ้นเรือนะปนั้นแหละ Dan sekiranya dimasuk pula syair และคือทางที่ดีของมันเราจะต้องใส่ข้าวแชร์ไปกันนะข้าวบาลีก็เรียก Pada riwayat yang dulu ที่มีรายงานอันก่อนนั่นแหละนั่นคือเรื่องของการทำอะไรอาซูรอ แต่เรื่องการที่ทำอาซูรอดังกล่าวนั้นคือมีนะ เราอย่าบอกว่าไม่มีก็หมายถึงก็มีการประกาศว่าเราทำอาซูรอกันเว้ยนะคือทำทั้งเดือนและอาซูรอนะควรบัวบอกกันนะควรบัวบอกกัน ทีนี้ถ้าหากว่าใครไม่ทำก็ถือว่าไม่พื้นของสุนัต นะเป็นสุนัตแต่ใครที่ทำก็ถือว่าเป็นก็บอกว่าบิดอะห์แต่บิดอะห์ฮะซะนะห์ นะทีนี้บิดอะห์นั้นมีอยู่สองบิดอะห์ตามที่อิหม่ามชาฟีอีบอกนะคือบิดอะห์มะฮมูดะห์กับบิดอะห์ มัซมูมะห์ ทีนี้บิดอะห์มะฮมูดะห์นั้นก็คือ ถ้าหากว่า ของที่ทำนั้นของที่อุตริขึ้นมาของที่บิดอะห์ขึ้นมานั้นคือไม่ขัดกับกิตาบุลลอฮ์ นะไม่ขัด แล้วก็ไม่ขัดกับสุนนะห์ของแต่นบีและไม่ขัดกับอิจมะของอุลามะและไม่ขัดกับอาซาดของบรรดาซอฮาบะห์ ที่เมื่อไม่ขัดปานนั้นนั้นก็เรียกบิดอะห์ฮะซะนะห์บิดอะห์ที่ดีคือมัดบิดอะห์มะฮมูดะห์ ทีนี้ถ้าหากว่านะบิดอะห์นั้นไปขัดกับอะไรล่ะไปขัดกับ นะ กิตาบุลลอฮ์ นะกิตาบุลลอฮ์มีไหมล่ะคือมาตึงเต้นระบำ นะเต้น มีไหมเวลาทำมาสุรอไม่มีใครทำสักคน นะเรามาทำไม่นะบิดอะห์ปะนั้นก็ไม่ทำ นะบิดอะห์ปะนั้นนั้นหรือว่าเต้นอนุเต้นนี่ไม่มีนะนั่นคือไม่มี นะไม่มีใครทำกันปะนั้นนั้น ทีนี้ถ้าไม่มีเขาปะนั้นไม่ขัดต่อกิตาไปขัดกับกิตาบุลลอฮ์ไปขัดกับสุนนะห์ของท่านนบีและไปขัดกับอาซารนะของบรรดา ซอฮาบะห์ทั้งหลายที่ว่าเป็นบิดอะห์ดอลาละห์นั่นแหละคือบิดอะห์ดอลาละห์ นะให้รู้ความปนั้นสักนิดเลยแต่เราไม่รู้ความตรงนั้นแล้วก็ลำบากมันกันแหละอันนั้นบิดอะห์อันนี้บิดอะห์คือข้อที่นบีไม่ทำคือบิดอะห์มันว่า ข้อที่นบีไม่ทำคือบิดอะห์นะชะรุนอุมูริมุฮดะซาตุฮา นะข้อที่อุตริขึ้นมานั้น นะเป็นคนอะไรเป็น ข้อที่อุตริขึ้นมานั่นคือเป็นบิดอะห์กุลูบิดอะตินดอลาละห์ทุกๆบิดอะห์นั้นดอลาละห์วะกุลูดอลาละตินฟินนาร์เพราะนั้นเลย กะดิษนั้นเลย ทีนี้คือมาถึงนบีก็ได้กล่าวตรงนั้นนั้นนะสามตอนด้วยกันตอนที่หนึ่งคือชะรุนอุมูริมุฮดะซาตุฮาหนึ่ง ทีนี้กุลูตัวแรกกุลูบิดอะตินดอลาละห์หนึ่ง นะกุลูนั้นหนึ่ง สองกุลูบิดอะตินดอลาละห์วะกุลูดอลาละตินฟินนาร์ นะสองกุลตรงนั้นนะกุลูบิดอะห์กุลูมุฮดะซะตินบิดอะห์บิดอะห์ ทีนี้คือสามกุลตรงนั้นนั้น ทีนี้คำว่ากุลตรงนั้นนั้นมีความหมายคำว่ามัจมุ ไม่ใช่คำว่าไม่ใช่มีความหมายว่าทุกๆไม่ใช่ แต่นี่มัจมุอะนี่คืออะไรล่ะคือส่วนมาก นะแปลว่าส่วนมาก นะบิดอะห์ที่ว่าเป็นบิดอะห์อะไรล่ะบิดอะห์ฮะซะนะห์คือแปลว่าส่วนมาก เช่นอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกล่าวในซูเราะห์ นะอันนะห์เกี่ยวกับเรื่องของรวงข้าวนั่น นะรวงข้าวนั่นคืออะไรล่ะ นะเป็นรวงข้าวทั้งหมดนั้นนะอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าเป็นพืชละ นะรวงข้าวทั้งหมดนั้นมีอยู่7รวงข้าวด้วยกันแต่ละรวงข้าวนั้นมีแต่ได้ละ มี100เล็ด นะมี100เล็ดทีนี้เราจับมาแต่ละรวงข้าวนั้นเรามานับได้มา100นะก็หมายถึงว่าเอามา รวงอันที่หนึ่งได้มา100รวงที่สองได้มา100รวงที่สามได้มา100นั่นคืออัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้ทำทั้งหมดนั่นแกบอกว่าเพื่อละรวงข้าวทั้งหมดนั้น100เมล็ด ในรวงละเมล็ดที่ปรมานับจริงๆไม่ซึ่งเพราะอะไรล่ะนั่นก็เรียกว่ากุลูมัจมุอะอะไรประมาณนั้น แต่พิษกับว่าอะไรกุลูยาเมีย นะกุลูยาเมียนั่นกุลูมุสกีเรนคอม ทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เมานั่น นะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ทุกๆสิ่งที่ทำให้เมานั่นคือหมายถึงว่าคอมเป็นเหล้า ว่ากุลู นะคอมดูฮารอมุนและทุกๆที่ไปเป็นเหล้านั้นฮารามนั่นกลัวได้ก็เรียกว่ากุลูญาเมีย นะญาเมียคือหมายถึงว่าฮารามเลยเหล้านั้นมันเมาแหละ นะแต่ว่าตอนรวงข้าวละไม่แต่นั่นคือแสดงว่านะกุลูตรงนั้นคือเป็นกุลู ยาเมียกับกุลูมัจมุอะนะมัจมุอะก็คืออะไรล่ะมัจมุอะก็คือหมายถึงส่วนใหญ่ของมันแล้วคือ นะ ใช้ได้นะเพราะนั้นแหละไอ้ตัวทั้งหมดนั่นคือ นะมันจะพอเรื่องดอกนะกุลูญามีเอ็น ที่มาเป็นปันนี้แล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องศึกษาตรงนั้นแหละ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไร เกี่ยวกับเรื่องของบิดอะห์ นะบิดอะห์ตรงนั้นให้เข้าใจก็เป็นบิดอะห์อิหม่ามชาฟีอีบอกว่าสอง นะคนอื่นว่าคนเพื่อก็ไม่รู้อัลลอฮุตะอาลาอาลัมใช่ไหมอัลลอฮุตะอาลาอาลัมเป็นผู้ที่รู้ตรงนั้นแต่นี่วันนี้ก็พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรล่ะเกี่ยวกับการทำอาซูรอคือเขาทำกันในสมัยของนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามทีนี้ต่อเช้าอินชาอัลลอฮ์ในตอนที่เราตอนนี้เราก็เฝ้ากุโบร์ที่บ้านกลางนะครับที่บ้านไร่ บ้านกลางตอนนี้เราก็เป็นคืนแรกนะแต่ก้าวกี่คนละนะเร่ตัวอิหม่ามซารายานคนหนึ่งเดี๋ยวรอมาดนะแต่อิหม่ามรอมาดอะไร นะรอมาดอะไรก็ไม่รู้นี่นะรอมาดนี่ไม่รู้จักเดี๋ยวรอมาดดอก นะ แล้วก็ผมเองนะคือมาถึงความอยู่เพอเลย
เรามาตุงจีน
เรามาตุงจีนบางมาตุงจีน
บางมาตุงจีน
บางมาตุงจีนนะแลในเฟซได้
เมื่อกี้ใน
ไอ้นี่บางมาตุงจีนก็มาถึงแลเฟซของบางมาตุงจีนนะก็จะมีบอกปัดเพิ่มต่างตรงนั้นทีนี้เมื่อเป็นปันนั้นแล้วเราก็เรียนเพอมีตรงไหนที่ไม่ช่วยไม่ห้ามก็ตักกันเลยเนาะบางมาตุงจีนวะนะคือมาถึงถักกันปนูปนีคนเรานั้นลายักลูอันข้อสอีวันนิสยาน มนุษย์เรานั้นคือจะไม่พ้นจากความขี้ลืมอย่าโย เยอะแล้วก็พิษเป็นข้อธรรมดาในมาพิษตรงไหนแล้วช่วยเตือนช่วยว่ากันเลยนะ อันชีอันนิชาชีลาลงโอ้มาไกลอยู่กันแน่นั้นวัวเล่ วัวตะเล วันนี้ก็เป็นแต่นี้และวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์